สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมกระดาษวันนี้ก็ไปโลตัสมา ก็โลตัสที่หัวหินนะ ก็ชื่อว่าหัวหิน หัวหินโลตัสหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจนะคะ ก็ ใครที่เป็นคนหัวหินรู้จักหัวหินก็คงน่าจะรู้จักนะ มันอยู่ชั้น3นะคะ ใกล้ๆกับโรงหนังแล้วก็ อุ้ยทำไมนิ้วเรางอจังอะ <laughs> อยู่ชั้น3นะคะ ก็ใกล้กับ เครื่องเล่นเกม อยู่ชั้น3แล้วต่อไปก็ชั้น น่าจะเป็นชั้น1มั้ง ไม่สิหรือว่าชั้น2นี่แหละ ก็น่าจะชั้น2นี่แหละค่ะ ก็ เขาจะขายพวกขนมญี่ปุ่นขนมสายไหม ไม่มีซูชินะ แต่ชั้น3จะมีซูชิแล้วก็ขนมญี่ปุ่นกับขนมกระดาษ อันนั้นคือมันเป็นร้านเล็กๆ แต่ส่วน ไอ้นี่ส่วน อีกหนึ่งก็เป็นร้านใหญ่นี่แหละ ไม่ใหญ่หรอก ก็แบบยังไงอะมันก็มีขนมกระดาษอะขนมกระดาษนี้ก็มีเป็นหมี ก็เป็นหมีนั่น120แล้วก็เป็นมินเนี่ยเอ้ยมิไอ้นะ ขนมกระดาษไซส์มินิอะของไอ้นี่มิกกี้เมาส์ แล้วก็มีขนมกระดาษไอ้นี่ด้วย สอดไส้ ไส้อะไรนะ มีไส้เปรี้ยวๆนะคือเรากินบนรถแล้ว ก็อยากจะเอาลงให้นะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วก็เลยจะมารีวิวขนมกระดาษ ถูกมาก มีถ้าเป็นขนมกระดาษคิตตี้อ่ะจะ ยังไงอะ จะ200 บาท แต่อันนี้แค่เพียงราคา180 บาท เป็นของเยอรมันหรือเปล่า เห็นเขาได้พูดอยู่อะ นี่ น่าจะอร่อยนะ มันมีรสคาราเมลด้วยอะ ก็เห็นป้าประภาบอกว่ารสนี้จะอร่อยกว่าอันอื่น เนาะเดี๋ยวจะมาแกะชิมกัน คือดีใจมากที่ได้นะ จริงๆพ่อบอกว่าเอาอันเล็กนั่นแหละ120 บาท แต่เราว่าอยากได้อันใหญ่ ก็มันซองประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ ประมาณ เท่านี้มั้งเท่านี้ เป็นกล่องยาวเล็ก120 บาท อันนี้180พ่อบอกว่าถ้าเกิดราคามัน200ขึ้นไปพ่อจะไม่ซื้อให้ ตอนแรกว่าจะเอาขนมญี่ปุ่น200ขึ้นไป แพงมาก ก็เลยเอาขนมกระดาษ แต่ตอนแรกก็ว่าจะเอาหมี อันนี้เป็นหนูนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ก็นี่นะ นี่กินไปแล้ว คือมันแข็งแล้วก็เหนียวมาก เนี่ย มันเป็นผงเปรี้ยวๆ เหมือนตาลดินอะ ซื้อมา249 บาท แพงนะ ก็แพงก็สมควรกับราคากับอะไรวะ ของกินขนมของมันนั่นแหละ เพราะว่ามันมาจากประเทศอะไรสักอย่าง จำไม่ได้เลยที่เขาบอก มีเยอะนะ แต่คือที่เราน้องบอกว่าพอเห็นแบบ อันนี้คือป้าซื้อมาใช่ไหมซื้อมาอันเดียวแหละ แต่คือเอามาแบ่งลองชิมกัน แล้วนี้เราว่าจะถ่ายรีวิวบนรถ แต่คือ มันเงียบ <laughs> ไม่อยากจะรีวิว เราขอพ่อรีวิวไงแต่กลัวแต่พ่อไม่ให้ไปเล่นบ้านน้องบ้านลูกตา จะรีวิวขนมกระดาษ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกัน เดี๋ยวเอากรรไกรก่อน ก็คืออยากจะชิมมากเลยอะ เป็นรสคาราเมล อยากชิมมากแกะด้านนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะลองเวฟด้วย ลองเข้าไมโครเวฟดู ได้แล้วหอมแล้ว กลิ่นมันหอมเหมือนอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเราชิมก่อน อยากชิมรสคาราเมลนี่ <gasps> ดังปักเลย หวาน ก็อร่อยนะ แต่มันฝืดๆอะเหมือนเป็นโฟมอะดูดิ อร่อยมาก ดีใจที่ซื้อให้ คือพ่อซื้อให้ รสคาราเมลเยอะมากอ่ะต่อไป นี่ อยากชิมรสนี้ดูอ่ะ อร่อยมาก กลิ่นมันขึ้นจมูกเลยอ่ะ พอกัดเข้าไปรสชาติไม่ค่อยออกหรอกแต่กลิ่นของมันอะออก กลิ่นเหมือนบลูเบอร์รี่อ่ะ แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่า สีขาว สีขาวอร่อยกว่าคาราเมล เหมือนกำลังกินขนมกระดาษ รู้เสียง อร่อย อร่อยเดี๋ยวเราลองเวฟดูเราจะเวฟสีขาว เฮ้ย อ้าว โอเคค่ะ นี่นะ เสียบแล้วไม่คิด โอ้ย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวหาจานรองแป๊บหนึ่ง หาเอาจานแป๊บหนึ่ง นี่นะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลย ชึบ เวฟประมาณสัก1 นาทีก่อนนะ ไม่ค่ะ เหมือนว่าเราจะเวฟนาน ไม่นานหรอก ยังไม่จบ1 นาทีเลยดูดิ มันงอแบบนี้เลยอะ กรอบมาก อุ้ย กรอบจัง อร่อยกว่าไอ้ที่มันไม่ร้อน อันนี้ร้อนอุ่นๆด้วย อร่อยมากเลย ต้องเลยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ กับสำหรับขนมกระดาษ บ๊ายบาย